ส่วนที่เดอะมอลล์โคราชค่ะก็จัดงานวันเด็กไม่แพ้กันกับที่อื่นเลยนะคะ ปีนี้ได้มีการเนรมิต เอ็ม ซี ซี Hall ให้กลายเป็นดินแดนแห่งสวนสนุกค่ะ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม เดอะมอลล์โคราช นายสุวัฒน์ ลิปตะพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน เดอะมอลล์โคราช Kids Fantasia Fantasy Adventure ผจญภัยในโลกกว้างสร้างแรงบันดาลใจในทุกก้าว พร้อมกับได้มีการกล่าวคำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองค่ะ บรรยากาศภายในงานนะคะ ก็พบว่ามีบรรดาผู้ปกครองพาน้องๆหนูๆมาร่วมงานวันเด็กกันอย่างคับคั่ง ซึ่งเด็กๆจะได้สนุกกับ เจ็ด โซนกิจกรรม อาทิบ้านลมยักษ์วิ่งล่าท้าความสนุก เลเซอร์แมสตะลุยแสงเลเซอร์สุดท้าทาย ตื่นตาตื่นใจไปกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และเรียนรู้การเกิดไม้กลายเป็นหิน รวมสร้างผลงานจากของเสียสู่ของสวย ด้วยเศษเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนพร้อมกับกิจกรรมฝึกทักษะการเล่นผ่านสื่อสัมผัสและสันทนาการอย่างสนุกสนาน อาทิ Art and Craft ชมการแสดง ไซโชว์ และลุ้นรับของรางวัลอีกมากมาย นอกจากนี้ก็ยังมีการชมและเชียร์การแสดงความสามารถน้องๆ จากโรงเรียนต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมากันด้วยค่ะ